ค่ะ ย่าก็ตื่นมาถ่าย ฝนตก ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเมิดคืนพี่น้อง ไคแต่ว่าตก ตกบ่แฮง บ่ลม บ่ฮ้อง บ่หยัง ตกงามขนาดค่ะ แต่ว่าตกตั้งแต่เมื่อวานหัวแลง จนเดี๋ยวนี้ยังรินอยู่พี่น้องเอ้ย ยังรินคือเก่า ให้ปู่เพิ่นไปเลาะเบิ่งปลาอยู่ หาปลาขึ้น ตกแบบนี้ก็ดีคือกันละ หญ้านี่ป่ง หญ้าก็ป่งคักแล้ว บ่ได้ซื้อเฟืองให้งัวให้ควายแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าป่งคักแล้ว หม่องใดก็ได้ พอได้กินแล้ว ควายงัวก็ได้ ตกบ่แฮง ตกส่ำนี้ก็พอเป็นตาเบิ่งอยู่ ย่าก็บ่มีหยังดอก มาถ่ายให้เบิ่งว่าฝนตกเบิดคืน พวกพ่อมานะว่าให้ไอ้ช่างไปหาอันลูกมือมาอันติดบัวนำ คันแม่นฝนบ่ตกก็สิเฮ็ดงานได้อยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ถ้าแม่นฝนตกเบิดมื้อก็สิเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าคันตกส่ำนี้ก็พอเฮ็ดได้อยู่ดอก คันตกแฮงหลายจนสิอันบ่ได้เนาะ เพราะว่าย่าว่าสิอันให้เขาก่น ส่วนพ่อนาลาวก็สิติดรอบเฮือนเนี่ย ติดบัวรอบเฮือน ย่าไว้เขาก่นข้างออก แล้วสิให้เขาสาบ ไล่สาบไปนำ มันสิได้บ่ ฝนสิเซาบ่พี่น้อง แล้วเบิ่งฟ้า ฟ้าแปนพอปานหยัง ขาวไปหมด บ่มีฮอดแสงแดด ขาวจันทร์พาน น้ำห้องก็จอกก็แจ๊ก ห้องส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังดอก ย่าสิได้ให้เขาก่ออิฐต่อไปหั้นเหลือหน่อยเดียว สิได้ดันดินซุมนี้ลงไป ส่วนทางนี้พ่อมานะก็ติดไปสุดแล้ว เหลือแต่ทางหลังบ้าน กับข้างทางพุ้นหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แต่มันติดมื้อนี้ก็แล้ว บัว ย่าย้านมื่น ค่อยย่าง เนาะ ขาวไปหมดเอาโลด ย้านตกเบิดมื้ออยู่ดอกมื้อนี้ เก็บรายละเอียดอยู่เลาะทางหลังบ้าน แห้ง ส่วนห้องน้ำนี่ พ่อมานะสิเจาะเอาเด้อค่ะเด้อ ที่ว่ามันมืดบ่เอาอันนั้นใส่ พ่อมานะว่าสิเฮ็ดนำหลัง สิเจาะเอา เพราะว่ามันยังบ่แล้วบ่เสร็จ บ่อันพร้อมบ่หยัง ก็เพิ่นเลยว่าสิเจาะนำหลัง เฮ็ดนำหลัง แต่งนำหลังเอา เป็นตาฮ้อน เป็นตาหยัง เดี๋ยวสิตบสิแต่งจับเจือพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อมานะเพิ่นสิแต่งเอานำหลังอยู่ รายละเอียดหมดแล้ว เหลือแต่ย่าสิไปซื้อไอ้ฝ้าหั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้หั่นสิได้ไปบ่ บ่ทันได้ถามลูกเขยอยู่ว่าเขาสิได้พาไปบ่ แต่ว่าก็ฝนก็ตก ย่าก็บ่อยากลงไปดอกมื้อนี้ ทีแรกว่าสิไปมื้อนี้หรือมื้ออื่น ฝนตกแฮง ทางเมืองบ่อยากไป คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคทแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ